วันนี้วันที่ สิบสาม ตุลาคม พศสองพันห้าร้อย หกสิบสี่ พาท่านมาเยี่ยมชมข้าวออกรวง อิทธิพลฝนตกช่วงพายุมาก็เลยมีน้ำ มีน้ำ มาดูข้าวนะครับ ข้าวกำลัง ออกรวงแล้ว ออกรวงแล้ว ข้าวกำลังออกรวง ข้าวกำลังออกรวง บางที่อาจจะไม่สมบูรณ์เท่าไหร่ รวงมันเล็ก เพราะว่า ฝนไม่ดี มันจะเป็นสภาพนี้ฝน ฝนไม่ดี พายุเพิ่งตก ตอนนี้กำลังครึ้ม ฝนไม่ดีก็อยู่สภาพนี้แหละ รวงไม่เต็มที่เท่าไหร่ ได้ผลผลิตอยู่แต่ไม่เต็มที่เท่าไหร่ เพราะว่าฝนไม่ดี สภาพอากาศไม่ดีเท่าไหร่ ดูสถานการณ์แล้วมัน ก็ไม่เท่าไหร่ เราก็พาท่านมาเยี่ยมชมนะเช้าๆของวันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หรือพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พาท่านมาดูทุ่งข้าว ยามเช้าๆก็ถือว่ามาดู มาดูบรรยากาศแบบสบายๆ รวงไม่รวงไม่ใหญ่เท่าไหร่ เพราะว่าอยู่กับสภาพ ฝนด้วย เดือนที่แล้วฝนตกไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ก็อยู่ประมาณสภาพนี้ ถ้าฝนดีก็คงจะ เพิ่งเพิ่งมีน้ำขังนะครับ เพราะว่าอิทธิพลพายุ ที่ตกมา สองวัน สองสามวันที่แล้ว คืนวันที่สิบสองนะฝนตกหนัก ฝนตกหนักอยู่ สิบเอ็ดต่อสิบสอง ฝนตกหนัก ก็ตกก็ตกได้สวย ช่วงคืนวันที่สิบเอ็ด ต่อสิบสองเนี่ยฝนตก ฝนตกดีมาก ตกได้สวย ถึงมีน้ำขังนะครับ ถ้าฝนไม่ตกไม่มีน้ำขังเลย ดูบรรยากาศรวงข้าวเช้าๆ ก็อยู่ประมาณนี้ ถ้าฝนไม่ตกนี่ กลัวข้าวจะไม่ ออกมาแล้วมันจะรีบนะครับ มันจะไม่ ข้าวมันจะไม่สมบูรณ์ ถ้าฝนไม่ตกส่วนมากจะตายเยอะ ตอนนี้หน่อยฝนตกมาพอดีมีน้ำขัง เนี่ยส่วนข้าวดอก็เจ็บเจียวไปแล้ว ข้าวดอก็เจ็บเจียวไปแล้ว เป็นข้าวดอ ทีนี้ก็เป็นข้าวใหญ่ เป็นข้าวใหญ่ ข้าวใหญ่ก็ดูบรรยากาศรอบๆก็ฝนก็ ครึ้มฝนด้วย ครึ้มฝน ครึ้มฝน ไม่รู้ว่าอิทธิพลของพายุ นะ อิทธิพลของพายุกำลังมา ก็อยู่สภาพนี้แหละ เพราะว่าน้ำไม่ดีฝนไม่ดีเท่าไหร่ปีนี้ ถ้าปีไหนฝนดีรวงรวงจะใหญ่กว่านี้ ปีนี้รวงเล็กนะครับ รวงเล็ก มันก็อยู่ตามสภาพดินฟ้าอากาศด้วย เนี่ยรวงเล็กรวงไม่ใหญ่เท่าไหร่ ถ้าปีไหนฝนดีๆ มันก็จะรวงใหญ่ แต่นี่รวงเล็กเกิน ตามสภาพอากาศ ตามสภาพอากาศ ก็ดูอีกสายพันธุ์หนึ่ง สายพันธุ์ ที่กำลังจะออกรวง ตั้งท้องละกำลังจะออกรวงพร้อมๆกัน ก็ต้องออกรวงพร้อมๆกัน ที่กำลังเคี้ยวกระจีอยู่ เนี่ยรวงก็โผล่แล้ว นี่ก็อีกสายพันธุ์หนึ่ง มาดู มาดูข้าว ดูสภาพบรรยากาศเช้าๆ กลางทุ่งนา <laughs> ดีที่ฝนตกลงมานะ จะมีน้ำ ถ้าฝนตกลงมาก็คง ถ้าไม่ฝนตกแย่เลย เพราะว่าปีนี้ฝน ทิ้งช่วงเป็นระยะไม่ดีเท่าไหร่ ฝนไม่เท่าไหร่ ฝนไม่เป็นใจเท่าไหร่ แต่ก็ยังดีตก ที่ที่ตกลงมาอยู่ เห็นไหม รวงจะเล็กนะครับ รวงเล็ก เพราะว่าอยู่กับดินฟ้าอากาศด้วย ไม่เป็นใจ ปีนี้ไม่เป็นใจ มันก็อยู่เป็นรวงข้าวก็อยู่ประมาณนี้ เป็นระยะระยะ ก็มีหลายสายพันธุ์ที่ ข้าวที่เราใส่ด้วยกันก็มีหลายสายพันธุ์ บรรยากาศตอนเช้าๆของวันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ อีกที่นึง ยังไม่ออกรวง ตั้งท้องแล้ว <laughs> ยังไม่ออกรวง ยังไม่ออกรวง ก็มีการตั้งท้องยังไม่ออกรวง บรรยากาศเช้าๆยามเช้าๆ มาดูบรรยากาศเช้าๆ เรามาเดินตาม ทุ่งนา มาดูบรรยากาศ ช่วงที่ออกรวงก็จะประมาณนี้ ตัวนี้ยังไม่ออกรวง ออกไปแล้วเป็นบางต้น บางต้นก็ยังไม่ได้ออก เราก็ขอ จบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้ก่อน นะครับท่านมาเยี่ยมชมบรรยากาศทุ่งนา บรรยากาศทุ่งนา ยามเช้าเช้า และโอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับผม